สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับปีนี้ก็เป็นปีทองอีกปีของชาวลัคนาราศีธนูครับ ทั้งนี้เพราะดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลดีทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีเป็นอย่างมาก อุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและผ่านไปได้ด้วยดีอีกทั้งดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงก็โคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีมีทิศทางที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูตลอดปีนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมกลางปี ระยะนี้สภาวะด้านการเงินยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง โชคลาภด้านธุรกิจการเงินมักมีอยู่อย่างเสมอเสมอเจ้าชะตายังคงใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองหาเงินได้อย่างคล่องแคล่ว และมองหาลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี อำนาจบารมีและเครดิตด้านการเงินจะเป็นที่เชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไปส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งมิตรสหายบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภและลู่ทางการหาเงินมาให้อยู่อย่างเสมอเสมอ สำหรับธุรกิจด้านการหมุนเงินระยะนี้จะสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้เป็นอย่างมากช่วงนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าตัดสินใจอย่างเฉียบขาดตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนการลงทุนธุรกิจด้านการเงินจะดำเนินไปได้ด้วยดีและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆปัจจัยภายนอกที่ทำให้กระแสเงินสะดุดลงก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราว และผ่านปัญหายุ่งยากไปได้ด้วยดี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมตลอดกลางปีนี้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรอย่างต่อเนื่องสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ สำหรับด้านการงานช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานยังเจริญรุ่งเรืองส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปี ช่วงระหว่างวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ระยะนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายหน้าการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การออกเงินกู้หาดอกเบี้ยจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นจากงานหลักทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งจะได้งานใหม่ที่ถูกใจและจะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง บุตรบริวารและลูกน้องจะให้ความช่วยเหลือและร่วมมือด้านการงานเป็นอย่างดีศัตรูคู่แข่งด้านการงานก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่อยู่เสมอๆอย่างไม่คาดคิด ระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปถึงตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะระยะนี้ถ้าได้ทำงานหรือลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนชาวต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้านการงานและด้านการค้าขายทุกชนิดมักจะมีโชคอยู่เสมอๆช่วงนี้อาจจะมีมรดกตกทอดด้านการงานจากผู้ที่มีอำนาจด้านธุรกิจการงานสูงกว่า ข้อควรระวังด้านธุรกิจการงานช่วงกลางปีนี้การบริหารงานควรระมัดระวังและพิจารณาอย่างรอบคอบงานที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหรือการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆควรศึกษาหาข้อมูลให้ดีตัดสินใจให้เด็ดขาดถ้ามั่นใจแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปอย่างง่ายๆ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่เกิดในราศีปลายธาตุไฟ ดังนั้นบุคลิกและลักษณะจึงเป็นไปตามธาตุราศีเป็นคนที่มีการวางแผนงานและอุดมการณ์อันมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านอาชีพการงานและด้านความรัก สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม หลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไป ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปุตตะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดจะมีคู่ครองจะได้พบคนรักที่มีอายุอ่อนวัยหรือได้คนในอุปการะเป็นคู่ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรอาจจะได้บุตรในช่วงนี้ครับจะได้บุตรที่ดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดาสำหรับผู้ที่มีบุตรอยู่แล้วช่วงนี้บุตรธิดาจะประพฤติตนอยู่ในลู่ทางที่ดีและพึ่งพาอาศัยได้ไม่สร้างความผิดหวังให้อย่างแน่นอนครับ ระยะวันที่สิบมิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักที่เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสเป็นรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงถาวรถ้าคนที่ได้พบเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆแต่งงานแล้วจะมีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงถาวร อุดมด้วยโภคทรัพย์และอาชีพการงาน ชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะเป็นผู้ที่มีความโชคดีด้านความรักชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน ระยะวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนตลอดจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี คู่ครองคนรักอาจมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยหรือพลัดพรากจากกันไปยังต่างถิ่นแดนไกล ช่วงวันที่เก้ากรกฎาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและวันที่สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธส่งผลให้ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักเข้มแข็งขึ้นทำให้ด้านคู่ครองความรักอยู่ในสภาวะและทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะมีโชคลาภใหญ่ที่เกิดจากการเดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ระยะหลังวันที่ สิบสี่ มิถุนายนไปถึงวันที่ แปด กรกฎาคม ระยะนี้จะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่บุตรบริวารมิตรสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนำมาให้ ช่วงนี้อาจโชคดีได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ระยะวันที่ เก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่อสีติธาตุ ระยะนี้จะมีโชคด้านมรดกวินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านต่างๆ ระยะนี้โชคใหญ่จะมีเข้ามาอยู่ตลอดทั้งโชคเรื่องการเงินและโชคเรื่องการงานและโชคด้านชื่อเสียงเกียรติยศ ข้อควรระวังด้านโชคลาภระยะนี้ ควรระวังเรื่องเอกสารและสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจต่างๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจส่งผลเสียหายขึ้นได้ในภายหลังช่วงนี้อาจได้โชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดฝันดังนั้นถ้ามีโอกาสในธุรกิจด้านต่างๆควรรีบตัดสินใจให้ฉับไว พลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไปได้โดยง่ายอาจจะต้องเสียดายในภายหลังหลังวันที่สองสิงหาคมดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและทรัพย์สินเงินทองโชคลาภใหญ่ที่ได้มาส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้และความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูตลอดช่วงกลางปีนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตก สำหรับการหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้ เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปตามทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลขห้าคือเลขประจำตัวตน เลขสี่คือเลขแห่งการงานเลขเจ็ดคือเลขแห่งการเงิน เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตา ให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขสี่เลขแห่งการงานปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขเจ็ดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญไปตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ